หัวไป ขึ้นไป ข้างหนึ่งลบมานี่มัดดึง
อืม
โอ้ยังไม่เอาเปลือกเปลือก โอ้ ตัวใหญ่ ตัวทำตะเข็งไงนี่ นี่ปลาตะเพียนบ่ โอ้ปลาตะเพียนอีหลีฮะปลาตะเพียนบ้อน
อืม อืม ถ้าลมฝนตกเลยหน่อยนะ
อืม โอ้ปลาตะเพียนไงเว้ย
ที่ที่เรามันพัด
สามนิ้วยังไง
ปลาอย่าง
สามนิ้วตัวยังไงเลย
ปลาตะเพียนมันใหญ่ไว้กว่าหมู่
มันไงตัวละโลพุ่น ใส่กินมันปลาตะเพียน ถ้ามันใหญ่แล้วจะไหนก็จะแสบหรอก กลางแง่มันใหญ่แหละ แต่จะมาตัวทำ ข้อมือโว้ย แม่นแล้ว มันยังสีกินมาได้กลางติดคอ เออหลาย
อืม ฟิวไป ลมพัดไป น้ำกิน อืม
ไปคุณ เต็มเลย โอ้ยตัวน้อยๆป่องหล่องเลยท้องมัน
อืม
โตมพิการทีเลย
บ่
ใหญ่ น้อยๆปุ่มๆท้องใหญ่ๆนี่นี่ตัวนี้ป่องหล่องนั่น ผมจะหางเล็กๆเล็กๆพิการ
พันหมดเทละหัวบ่
อืม ให้กินหมดก็หมด
กินเท่าไรกินหมด
หมด
โอ้ คันยังมันหมดกินยังมันหมด
หมดมือ
อืม
ตัวนี้หน่อยทอด เล็บนี่ก็มี
อืม
มันบ่ใหญ่แล้วพิการ ตอนนั้นมันสมบูรณ์ ใหญ่ไว้แล้ว ถึงบ่ห้าร้อยหนึ่ง บ่ถึง บ่ถึง สามสี่ร้อยอยู่ดอก ถ้าไปช่วงไต่ก็มีดิติดติดดิน
บ่
มันจม กินตัวจม
ปลาตะเพียนบ่บ่นี่ไง
เออ ปลาตะเพียนแหละกินทางไตหลายกว่าหมู่
บ่
พนปีเพิ่นซื้อปลากดตัวมา
อืม
ซื้อปลากดมาปล่อย
ปลาโข
มีแต่พวก อืม